ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ เข้าสู่วิดีโอการนำเสนอการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย สวัสดีครับ ผมนายธีรศักดิ์บุญรอด ครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดถ้ำรงค์ผ่านผดุง ลำดับถัดไป ขอเชิญท่านคณะกรรมการ รับชมประวัติส่วนตัวครับ
ประวัติส่วนตัว ชื่อจริง นายธีรศักดิ์บุญรอด ชื่อเล่น โจ เกิดเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2534 ปัจจุบัน อายุ 30 ปี ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดถ้ำรงค์ผ่านผดุง ประวัติการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษา จบจากโรงเรียนบ้านซ่อง ประชากรบำรุง ด้วยเกรดเฉลี่ย 3.00 ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จากวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรี สาขางานอิเล็กทรอนิกส์ ด้วยเกรดเฉลี่ย 3.46 ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จากวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรี สาขางานเทคนิคคอมพิวเตอร์ ด้วยเกรดเฉลี่ย 3.54 และระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร คณะครุศาสตร์ อุตสาหกรรม สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ด้วยเกรดเฉลี่ย 3.24 ประวัติการฝึกประสบการณ์ ระดับ ปวช เข้ารับการฝึกปฏิบัติงานร้านแสงชัยอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีหน้าที่ติดตั้งเครื่องเสียงภายในรถยนต์ เพื่อเข้าแข่งขันในรายการต่างๆ และซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เช่น ทีวี เครื่องเสียงบ้าน หม้อหุงข้าว เตารีด และพัดลม เป็นต้น ระดับ ปวส เข้ารับการฝึกปฏิบัติงาน บริษัทสยามอินฟอร์เมชั่นเทคโนโลยีจำกัด โดยได้รับการฝึกงานซ่อมคอมพิวเตอร์ วางงานระบบแลน วางงานระบบเครือข่าย รวมถึงการบริการงานซ่อมนอกสถานที่ ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด และในระดับปริญญาตรี เข้ารับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดเพชรบุรี แผนกคอมพิวเตอร์กราฟิก และมีหน้าที่พิเศษได้แก่ งานสื่อโสตและงานถ่ายภาพและวิดีโอ เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาเปตอง เข้าแข่งขันกีฬาอาชีวะระดับภาค เป็นผู้ฝึกสอนการเขียนการ์ตูนแอนิเมชันนักเรียน ทั้งระดับ ปวช และ ปวส เข้าแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับภาค ประวัติการปฏิบัติงาน เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2558 ปฏิบัติหน้าที่การสอน ตำแหน่งครูอัตราจ้าง วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรี เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2559 ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ศูนย์ข้อมูล วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดเพชรบุรี เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2560 ปฏิบัติหน้าที่การสอน ตำแหน่งครูอัตราจ้าง โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ และในวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 เข้ารับการบรรจุรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดถ้ำรงค์ผ่านผดุง หน้าที่ที่รับผิดชอบด้านการสอน เทอมที่ 1 1. ปฏิบัติหน้าที่การสอนกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 2. ปฏิบัติหน้าที่การสอนกลุ่มสาระการงานอาชีพ วิชาคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 3. ปฏิบัติหน้าที่การสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน วิชาแนะแนว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมชุมนุม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เทอมที่ 2 1. ปฏิบัติหน้าที่การสอนกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 2. ปฏิบัติหน้าที่การสอนกลุ่มสาระการงานอาชีพ วิชาคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 3. ปฏิบัติหน้าที่การสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หน้าที่ที่รับผิดชอบ ด้านหน้าที่พิเศษ หัวหน้ากลุ่มสาระการงานอาชีพ งานปกครอง งานเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศระดับโรงเรียน ได้แก่ EMIS EFA MOBAC และ BOBAC ทุนการศึกษามัธยมศึกษา ครูประจำชั้นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 2 ครูเวรประจำวันศุกร์ และครูเวรกลางคืน
จากหน้าที่ที่รับผิดชอบทั้งด้านงานสอนและหน้าที่พิเศษทำให้ข้าพเจ้าสามารถปฏิบัติงานและปฏิบัติตนได้ดังต่อไปนี้ครับ
องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ผู้รับการประเมินมีการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการครู ตลอดจนปฏิบัติตามกฎหมาย 2. คุณธรรมจริยธรรม ผู้รับการประเมินปฏิบัติตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือ เข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญของจารีต ประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น และวัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ผู้รับการประเมินมีการพัฒนาวิชาชีพ และบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียนทุกคน ด้วยความเสมอภาค ประพฤติและปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ทำงานกับผู้อื่นได้ โดยยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ เพื่อพัฒนาผู้เรียน โรงเรียน และชุมชน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับการประเมินนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเอง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ผู้รับการประเมินเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา มอบสิ่งที่ดีๆให้กับนักเรียนด้วยความเสมอภาค เป็นธรรม รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริม และสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้รับการประเมิน มุ่งมั่น ทุ่มเท ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ผู้รับการประเมินมีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงคุณภาพผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้รับการประเมินมีการจัดบรรยากาศที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และการพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่มีคุณธรรม จริยธรรม และมีค่านิยมที่ดี 3. การพัฒนาตนเอง ผู้รับการประเมินมีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ 4. การทำงานเป็นทีม ผู้รับการประเมินมีการทำงานเป็นทีม ร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้งานบรรลุสำเร็จตามเป้าหมายร่วมกัน 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ผู้รับการประเมินมีความรู้ ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ผู้รับการประเมินสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ
จากการปฏิบัติงานและปฏิบัติตนที่ผ่านมาทำให้ข้าพเจ้ามีรางวัลในภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ครับ
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ 10,000 คุรุชน คนคุณธรรม ประจำปี 2564 ผ่านการอบรมและประเมินสมรรถนะครูแกนนำมาตรฐานอาชีพ ด้านทักษะ ความเข้าใจ และการใช้ดิจิทัล ตามแบบประเมินที่เป็นสากล เป็นผู้พัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลการพัฒนาการเรียนการสอน เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาเปตองผ่านการคัดเลือก และเป็นตัวแทนจังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับภาค
ขอขอบคุณท่านกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมวิดีโอการนำเสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย ขอขอบคุณครับ